เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้ Toyota ครับ Toyota Altis ปี 2013 กับราคาเบาๆ 69,000 บาทเท่านั้นเอง ไปขับใช้งานกันแดดกันฝนเดินทางไกลได้สบายครับ ขับเที่ยวขับโชว์ก็ได้ รถยังสวยราคาถูกๆ น้ำมันล้วนครับ น้ำมันล้วน เครื่องดูโอ 1,600 ซีซี เกียร์ออโต้แท้เดิมโรงงาน แอร์เย็นฉ่ำ ช่วงล่างแน่น เล่มเอกสารมีให้ครบครับ ราคานี้สุดคุ้ม แม็กแท้ของโตโยต้าครับ บอดี้ดี สวยเงาฉ่ำทั้งคัน ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้ารถสวยเลือกซื้อกันประจำทุกวัน ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ รถสวยๆถูกๆให้เลือกซื้อกันทุกวันเลย ภายในเป็นเบาะหนังอาจจะมีเปื้อนบ้างครับ เกียร์ออโต้ กระจกไฟฟ้า พิกัดดูรถอยู่สมุทรปราการครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ห้องเครื่องอาจจะมีเปื้อนบ้างนะครับ เข้าล้างหน่อยก็สวย 69,000 บาท ราคานี้ก็ต้องแจ้งกันไว้ก่อนนะครับ ว่าเคยวิ่งแท็กซี่นะครับ ถ้าเป็นรถบ้านเกือบ 200,000 นะครับ ปี 2013 ไม่ได้ราคานี้แน่นอน อันนี้ก็ไปขับเที่ยวขับโชว์กันล่อๆได้ครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ สวัสดีครับ